สวัสดีตอนสายๆ อยู่สวีเดนจ้าพี่น้อง โอ้ย บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ หลังปีใหม่แล้วจ้า หลังปีใหม่แล้ว เป็นจั่งใดบรรยากาศก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง คิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้อจ้า เบิ่งดูหิมะพุ้นน่ะ อันนี้อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง หลังบ้านประตูก็ยังเปิดบ่ได้ดอกจ้ะนี่ ท่วมประตูเลย ตอนนี้ก็ 3 โมงเช้าอยู่สวีเดนเนาะ หรือว่า 9 โมงเช้านี่ล่ะ โอ้ย เต็มท่วมระเบียงเลยวันต่อไป กองใหญ่ พุ้น อยู่นำฮาว อยู่นำอันนั้นขอบเนาะพี่น้อง เต็มหมด กำลังสิมาเอานุ่งเอาเสื้อแขนยาวจ้ะพี่น้อง ว่าสิเอาขยะไปทิ้งซะเนี่ย นี่ล่ะอยู่บ้านอยู่เฮือนก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ เตรียมถุงขยะไว้แล้ว ขยะเอาไปทิ้งข้างบ้านเนาะ อันนี้ก็คือชุดอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกไปไกล แต่บ่ได้ออกไปไกลก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ ใส่เสื้อแขนสั้นบ่ได้หนาว นี่ ชุดออกจากบ้านพี่น้องเอ้ย ฮาวนี่มีแต่เสื้อกันหนาวนะ บ่แม่นเสื้อแขนยาวธรรมดา เสื้อกันหนาวที่เฮาสิเตรียมไว้ ฮาวแบบนี้นี่ ก่อนเข้าประตูมานี่สิมีทุกบ้านเลยจ้ะ ฮาวแบบนี้ต้องมีทุกบ้านจ้ะ พอเข้าไปปุ๊บก็สิมีฮาว ราวห้อยผ้าห้อยเสื้อกันหนาวจังซี้นะ นี่ ชุดออกจากบ้านพี่น้อง บ่ได้ไปไกลจ้ะ ไปข้างบ้าน แต่ว่าก็หนาว อากาศติดลบเนาะตอนนี้ ขนาดไปทิ้งขยะข้างบ้านซื่อๆ เด้นี่จ้า คันแม่นไปทำงานนี่ ไปทำงานนี่โหดกว่านี้จ้า นุ่งสองผืนสามผืนจ้า ไปพาพี่น้องออกไปชมบรรยากาศนำกันจ้า รองเท้านี่ก็ต้องใส่รุ่นจับหิมะพี่น้อง อันนี้มีเหล็กเด้จ้ะ ข้างล่างรองเท้านี่สิมีเหล็กจ้ะ ใส่รองเท้าธรรมดาบ่ได้ มันลื่นจ้ะ ลื่นหลาย เป็นตาหน่ายก็ยังว่าชีวิตเมืองนอกเว้ย อันนี้ของพ่อใหญ่ก็มีจ้ะ ของพ่อใหญ่ก็มี มีเหล็กคือกันจ้ะ ไปข้างนอก นี่บรรยากาศข้างนอกจ้ะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอก มื้อนี้ก็หิมะก็ตกลงจ้ะ ตกคือเก่าเนาะ หม่องทิ้งขยะยายโสก็สิอยู่ข้างนอกจ้ะ อยู่ข้างบ้านเนาะ นี่ก็ลงมานี่หน่อยนึงจ้ะ ข้างล่างก็เป็นหม่องจอดรถเนาะ นี่ อันนี้คือตู้ทิ้งขยะ อันถังทิ้งขยะเด้อจ้ะ บางหม่องบางที่นี่ เขาเจ้าก็มีเฮ็ดบ้านน้อยๆ โกดังน้อยๆ จั่งซี้นะ ไว้ที่ทิ้งขยะ อันนี้ก็คือถังที่เขาเจ้าทิ้งกระดาษ ทิ้งกะลังเนาะจ้ะ นี่ ทิ้งกะลัง เพิ่นสิแยกขยะจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แยกขยะต่างๆ อันนี้เป็นขยะรวมจ้ะ มีหลายๆ ตู้ หม่องทิ้งขวดทิ้งหยังก็มีเนาะจ้ะ ขยะเมืองนอกจ้ะ อันนี้ตู้ทิ้งขวดเพิ่นจ้ะ มีขวดมีหยังเพิ่นบ่ให้ปนกันจั่งซี้นะ อันนี้เป็นตู้รวมจ้า จ้ะ ยายโสก็เอาขยะไปทิ้งมาแล้วนะจ้ะ เบิ่งฝรั่งเข็นลูกเข็นเต้าไปจ้ะพี่น้อง เมียเพิ่นคือสิแม่นคนดำเนาะ คนนั้นน่ะ ผิวสีจ้ะ นี่ล่ะการใช้ชีวิตของฝรั่งอยู่เมืองนอก มาดามพร้อมจ้ะ มาดามเมียฝรั่งเนาะ มาอยู่เมืองนอกแล้วจั่งค่อยรู้จักว่า ชีวิตเรียบง่ายจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เรียบง่าย เขาเจ้าบ่ได้ยุ่งยากอิหยังกับชีวิตจ้ะ เสื้อผ้าก็นุ่งแต่ชุดเก่าๆ เดิมๆ จ้ะ เพราะว่าหน้านี้เนาะ หน้านี้ก็นุ่งแต่เสื้อผืนเก่าๆ นั่นล่ะ เพราะว่าเสื้อกันหนาวแต่ละผืนนี่ก็แพงจ้ะ เสื้อกันหนาวนี่ผืนละ 4-5 พันนี่ เฮาก็ต้อง เขาเจ้าก็สิใช้อยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะ ปีรุ่นมาเขาเจ้าก็สิใช้แต่ผืนเก่าแบบนั้นล่ะ ใช้ผืนเก่า เขาเจ้าสิมาเปลี่ยนแบบที่ว่าคืออยู่เมืองไทยบ่ได้เนาะ เปลี่ยนมื้อหนึ่งนุ่งผืนหนึ่ง มื้อหนึ่งนุ่งผืนหนึ่งบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันแพง แล้วก็คือว่ามาอยู่เมืองนอกนี่ก็เสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็แบบบ่จำเป็นจ้ะพี่น้อง บ่จำเป็นในชีวิตปานใดเนาะ โดนๆ จั่งได้แต่งไปการไปงานเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ มันก็คือทำงานมาก็อยู่บ้านจั่งซี้นะ อยู่บ้านก็เห็นบ่ผู้เฒ่าผู้แก่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ย่าง ขอแต่ว่าเสื้อผ้าอุ่นก็พอแล้วจ้ะอยู่นี่ ย่างก็ย่างแบบระวังเด้จ้ะ เพราะว่าห้องอยู่ใกล้ทางเนาะ ก็ได้นั่งเบิ่งคนจ้ะ นั่งเบิ่งคนแล้วก็หิมะตกจ้ะพี่น้อง ขอบทางนี่ที่จริงน่ะเป็นอันทางคนย่างเด้ ขอบทางเพิ่นสิเกตออกเป็นทางคนย่างเด้ แล้วก็ทางรถแล่นต่างหากจ้ะ ซอยน้อยๆ บาดทีนี้เขาเจ้าก็สิทำงานบ่ไหวเนาะ บาดนี้หม่องคนย่างก็เลยบ่มีจ้ะ ซอยนี้วันต่อไป ก็เลยมีแต่ทางรถแล่น ทางรถแล่นกับทางคนย่างอยู่นำกันจ้ะ ที่จริงสิอยู่ฝ่ายไผฝ่ายมันเด้น่ะ เอาเลยจ้า คลิปนี้ยายโสก็เฮ็ดคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่มาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้า การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกของฝรั่งเนาะจ้า ชีวิตประจำวัน ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every